สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มาพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทเนาะพี่น้องเนาะ มา มื้อนี้ก็เป็นเมนูข้าวปุ้นฮ้อนน้ำปลาร้า เด้อ ทั้งไทยและลาว ต่างประทงต่างประเทศ มาแซ่บๆ นำกัน หากับข้าวกับน้ำมากินนำกันพี่น้อง เบิ่งกล้องไปนำ เบิ่งคลิปบ๋อมบ่าวภูไทไปนำเนาะพี่น้องเนาะ คน ขออนุญาตคนให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า โอ้ หลายเลยพี่น้อง กับผักลวก ข้าวปุ้นฮ้อนบ้านเราบ่ดา ใส่เข้าไปเลยผัก นี่บอกหลาย ยำได้ก็แซ่บคือเก่า ลวกผักกันจอง ลวกถั่วงอก ลืมซื้อตะไคร้ ไคร้ทรงเครื่องมาพี่น้อง เส้นไหม แซ่บ เส้นติดกันดีขนาด สักใส่ เอาผักใส่นำเลย สักผักกันจอง เส้นนะพี่น้อง อู้ ลุย ลุยนำกัน ผมมาซาวใส่กันเลยพี่น้อง น้ำปลาแดกมา <coughs> ผักกันจองงาม น้ำปลาแดะ ภาษาผู้ไทยน้ำปลาแดะ ลุยนำกันไปเลย บักพริกเจ้าเนี่ยเผ็ดขนาดนี้พี่น้อง ใส่หลายบ่ได้ ไปกินอยู่ร้านเพิ่น เผ็ด ข้าวปุ้นเจ๊ดำ เหล่าบดา ตำบักหลายเลยข้าวปุ้นมื้อนี้ โลหนึ่ง กินคาวเดียว <coughs> จากก่อนบัดนะ <coughs> พุ้นนะ ต้องเอาผักใส่นำหลายๆ พี่น้อง โอ้ย คักคัก ถึงงานแตก เหลือไทยกรุงเทพฯ กรุงไทย มาเบิ่งบ๋อมบ่าวภูไทกิน แซ่บๆ ไปนำกัน เผ็ดแซ่บ เอา ขอบคุณผู้ที่ชมจนจบเนาะพี่น้องเนาะ จะแซ่บนำกันคือเก่า พ้อกันในคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีครับ